คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม
เย่
ชื่อเกมอะไรวะ
ชื่อเกมในหัวนี้มีอะไร
อ่าชื่อนั่นแหละนั่นเอง
สำหรับกติกาการเล่น
กติกาเกม ในหัวนี้มีอะไร หนึ่งในผู้เล่นจะเป็นผู้รับโจทย์คำตอบ แล้วผู้เล่นที่เหลือจะมีสิทธิ์ถามคำถามเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าคำบนหัวนี้คือคำว่าอะไร ซึ่งผู้เล่นจะผลัดกันถามคนละหนึ่งคำถามไปเรื่อยๆ ถ้าใครตอบถูกจะได้รับไปหนึ่งคะแนน จบเกมใครคะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป
อันนี้ใครเลือกดี
อ่ะ
ใครเลือกดี
อ่าเล่นเลยเหรอ
เล่นเลย
เอา
อ๋อ
เรื่องของเรื่อง
ให้เลือกอ่ะ
อันนี้เลือกเลยนะ
ดวงดีใช่
เลือกมา
ไป
อันนี้จริงไหม
อ่ะแล้วเริ่มเริ่มจากไหนก่อนเริ่มเริ่มจากหัวนี้ก่อนแล้วค่อยๆไปใช่ป่ะ
อ่า อ่าเริ่มจากนี้
เริ่มจากเริ่มจากพี่ไอ้
ไม่วนนี่นะ
เอาเรียงเรียงคนละหนึ่งคำถามเนาะเริ่มฝั่งไหนเนี่ย
วน
โอเค
ฝั่งนี้
นี่ไงนี่ก่อน
พี่ไอ้ก็พูดอยู่
อ๋อ โอเค
ลาวา
อ่ะ
เราจะไม่มีอะไรใบ้เลยใช่ไหม
ไม่ใบ้เลย
ไม่ไป
บายบาย
มา
ให้งมเลยเป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่
อ่าแล้วเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแสดงว่าทะเลทะเลไม่น่าใช่
สิ่งไม่มีชีวิตเหรอ
รีบจังอะ
เป็นเป็นเป็นของใช้ใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่ของใช้
เป็นเป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ใช่
เอ่อ
สถานที่เหรอ
อยู่บนบกใช่หรือไม่
ใช่
อ่าสโคปมาละไม่ใช่พวกทายทะเล
อยู่อยู่ในไทยไหม
ไม่ใช่
อุ้ย
โอ้เชี่ยยากละ
ต่างประเทศซะด้วย
อันนี้ต้องถามก่อนหรือตอบได้เลยถ้าถ้าถ้าตอบแล้วถ้าตอบแล้วถามได้ปะ
ถ้ารู้ก็รู้ก็ตอบ
ถ้าตอบแล้วถามไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ได้อย่างเดียวดิ
แต่ถามก่อนแล้วตอบได้
เออถามก่อนแล้วตอบได้
อ๋อถามก่อนตอบได้เหรอโอเค
อ๋องั้นถามก่อน
กินข้าวหรือยังอย่างนี้ก็ได้ ถ้าอยากตอบอะ
อยู่บนโลกนี้ปะ
ใช่
บอกอ่ะ
ก็ต้องอยู่บนโลกนี้สิ
ก็ตะกี้กูตอบว่าอยู่บนบก
ดาวอังคารก็มีบก
เออ โอเคไป
โอเค
กูผิดเองแหละกูขอโทษ
<laughs> อยู่โซนอเมริกาใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยภูมิศาสตร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาละ
แสดงว่าไม่
อ๋อ ใช่
อยู่ในไทยปะไม่อยู่ในไทยนี่
เมื่อกี้บอกว่าอยู่ในไทยไง
เออไม่อยู่ในไทย
ไม่อยู่ในไทย
ใช่พี่ก็เลยบอกโซนอเมริกาใช่ไหมอ่า
โซนอเมริกา
ใช่
มันใหญ่ขนาดแบบว่าใหญ่กว่าบ้านไหมใหญ่กว่าบ้านคนทั่วไปไหมบ้านจัดสรรอะ
บ้านคนทั่วไปใช่ไหม
เออบ้านคนทั่วไปอะ
ใช่
โอ้
ใครจะตอบก่อนนะใครจะได้เป็นคนตอบก่อนนะ
ไม่ได้อะไรเลยอะนะ
เออกูกูว่ามีกูมีในหัวละ แล้วถามไหมเองถาม
ไอ้เหี้ย
จะรีบตอบป่ะ
ไม่อยู่ในไทยแต่อยู่บนโลกอยู่แถวอเมริกา
กินข้าวยังอะไรก็ได้
สถานสถานที่นี้ดังไหม
ดังไหมหมายถึงว่าชื่อเสียงใช่ไหม
ชื่อเสียงชื่อเสียงไม่ใช่ลำโพง
ใช่
ดังด้วย
ดังด้วย สถานที่เนี้ยเป็นอาคารใช่หรือไม่
ใช่
อันนี้คือจะตอบวะ
ใช่ต่อวะ
ลองลองตอบแล้วกันทำเนียบขาว
อ่ะ
เสียใจ
ไอ้เอ้ยกูจะตอบ
เราเรียกขาว
เอาทำเนียบขาวเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เออพี่รู้ได้ไงวะ
เห็นปะ
เราเราดึงอะไรอะเราดึงอะไร
ฮะแค่รู้สึกว่าในอเมริกาแล้วเจอพยายามจะโขว่าแม่งเป็นตึกใช่ไหมและชื่อดังด้วยอาจจะต้องเป็นวอชิงตันดีซี
ชื่อดัง
เช
หรือสักอย่างหนึ่งแล้วทำเนียบขาวแล้วกัน
ดีนะกูไปเอ็มพายสเตทแล้วเมื่อกี้
โอ้กูไปเยอะเลยอ่ะพออยู่ในอเมริกา
อันนี้ไปแล้ว
พี่ไอ้ได้หนึ่งแต้ม
พี่ไอ้หนึ่งแต้ม
เย้
ใครเลือกวะตีไอ้ทายถูกให้ตีไอ้เลือก
อ่าเดี๋ยวเลือก
อ่าพี่ไอ้เลือก โอเค เย็ดเค
เนี่ยกูว่ายากแน่เลย
คุณอย่าเกิดมาอย่างนี้สิคุณ
กูบอกเลยนะว่า
ยากเหรอ
พวกมึงนะ อ่าเร็วครับ
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เอาละยากละ
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ กูบอกเลยนะ
เป็นยานพาหนะใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
โอ้
เชื่ออะไรวะ
เป็นของใช้ใช่หรือไม่
โจทย์ยากว่ะ
เออเขาเอาไว้ใช้กันเขาเอาไว้ใช้กัน
เขาเอาไว้ใช้กันเป็นของใช้
ใช่ใช่เขา
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่หรือไม่
เขาเอาไว้ใช้ครับเออพูดได้ไหมก็
พูดได้
ไม่แน่ใจเหรอ
ใบใบใบนิดนึง
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหรอ
ไม่ใช่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของใช้แต่ใช้
ใช่ไม่ใช่ของใช้แต่ใช้
ไม่ใช่ของใช้แต่ใช้
มันมีอยู่จริงใช่หรือไม่
มีอยู่จริงครับ
เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใช่หรือไม่
เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีครับ
คือมันไม่ใช่ของใช้เนี่ย
อันนี้คุณถามมันเนี่ย
ไม่ไม่ก็ถามถามเดี๋ยวมันลงด้วยใช่หรือไม่
คุณถามมันเนี่ย
มันไม่ใช่ของใช้แต่คนพี่เลนเอามาใช้เล่นกันใช่หรือไม่
เออ เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่คนพิเรนใช้แล้วกัน เออ
เชี่ยแต่ไม่ใช่ของใช้แต่ใช้นะ
ไม่ใช่แค่คนพิเรนใช้โอ้ยเหี้ย
ทำไมกูต้องมาเจอคำถามอะไรอย่างนี้วะ
ยากจัดบอกเลย
เชี่ย
โคตรโชคดีเลยกูไม่ได้เนี่ย
โห
กูจะถามอะไรกูไม่รู้จะถามอะไรเนี่ย
ยากมาก
เป็นเฟอร์นิเจอร์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เอ่อ สิ่งนี้อยู่ในมือถือใช่หรือไม่
คำถามดีคำถามดี
อยู่ในมือถือใช่หรือไม่หรอ
เอาแล้วหลังเลยแล้วว่า scope ได้แล้ว
กูว่ายาก
มีในมือถือแต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับ
มีในมือถือ
มีในมือถือแล้วกันเป็นทางเลือก
ตอบว่าจะตอบเหรอ
ห้าจี
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ด้วยโอ้ย
เป็นซอฟต์แวร์ที่ต้องดาวน์โหลดใช่หรือไม่
โอ้ยมันคำถามมันยากเหลือเกินอ่ะ
เอา
มันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ครับ
ไม่ใช่ซอฟต์แวร์
ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ครับ
เออลองตอบแบบเล่นเล่นเล่นก่อนได้ไหม
ได้
Facebook ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ย
ไม่รู้
ก็เขาบอกอยู่ไม่ใช่ซอฟต์แวร์
ไม่ใช่ซอฟต์แวร์จะเป็นเฟซบุ๊กได้ไงอ่ะ
เอ้า
ก็เมื่อกี้เราคุยเรื่อง Facebook ใช่ป่ะเราคุยป่ะ
เราคุยเรื่อง
Apple อ่ะ
Apple ไปทำไมฟุกเจียว
โอ้ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แต่คนไม่ต้องการใช่หรือไม่
เออ
คำถามเหี้ยแล้วเนี่ย
เป็นสิ่งที่มีอยู่แต่ไม่ต้องการเหรอ
เป็น
ต้องการเฉพาะคนบางกลุ่ม
เฮ้ยกูว่ากูรู้แล้วเอ้ยกูรู้แล้วอ่าตอบตอบ
ตอบเลยได้ไหม ตอบได้ไหมขอตอบได้ไหมตอบได้ไหม
ตอบตอบตอบ
อะไรตอบอะไรก็ได้
ไวรัส
ไม่ใช่ครับ
โอ้ย ต้องการไม่ใช่คนบางกลุ่มด้วยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี่แหละอยู่ในมือถือด้วย เอ่อ
เออเดี๋ยวก่อนไม่ได้อยู่ในมือถือแต่มีในมือถือได้ ไม่เออคือยังไงพูดยังไงดีวะ
มือถือ
อ้าวกูเข้าใจ
เออเข้าใจ
เออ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 
เข้าใจ
เชี่ย
ยากจริงกันเนี่ยยากจริง
โอ้ยยากว่ะ สิ่งเนี้ยผู้หญิงใช้บ่อยกว่าผู้ชายใช่หรือไม่
ถ้าเอาตามความเป็นจริงอะนะ ผู้ชายใช้เยอะกว่า
ผู้ชายใช้เยอะ
ก็คือไม่ไม่คำตอบนี้คือไม่
ในห้องนี้มีใช่หรือไม่
ไม่มี
เอา
ไม่มีทางมี
ไอ้เฮียคำตอบกูหายไปแล้วไม่มีทางมีเลยเหรอ
ไม่มีทางมี
ไม่มีทางมีเลยเหรอ
ใช่
เชี่ยละ
ไม่มี
ตอนแรกตอนแรกเก่งว่าจะใช่หรือเปล่านะแต่พอพอเจออย่างนี้ปุ๊บไปไม่ใช่ละ
กูกูลองตอบเล่นๆได้ไหม
ได้
หินภูเขาไฟ
ไม่ใช่ครับ
มันจะอยู่ในมือถือได้ไงวะ
รูปไง ได้ปะ ไม่รู้ตอบไปก่อนเผื่อมันถูก
หินภูเขาไฟ
เดี๋ยวมันยากอะ
อะไรวะ
มันมีในพวกคอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่หรือไม่
อืม
ส่วนใหญ่มันมีใช่หรือไม่
อืมมีมีมีให้ว่ามีให้ว่ามี
ส่วนใหญ่มันมี
เดี๋ยวนะหลังก็บอกว่าไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้จริงๆไม่ยากหรอกพวกกูโง่
มันมีใน topic ที่พวกเธอคุยกันด้วย
นั่นเหรอ
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
ไปไหมไปไป
กูรู้ละกูรู้ละไม่ต้องใบ้ไม่ต้องใบ้รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยว เอาไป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 
รู้แล้วเหรอ
topic ที่พวกพวกเราคุยกัน
กูว่าไม่ถูกหรอก
เฮ้ยกูรู้ละโอเคมันเราคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
กูรู้แล้ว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 
ไอ้เหี้ย
เอาพี่พี่ต้องตอบแล้วล่ะ
ข้ามเลยคุณข้ามไปเลยไม่ต้องตอบตอบยังไงก็ไม่ถูกหรอก
เอ่ อ
กินข้าวยังถามไปเลย
คนโง่เลย
เอ
สิ่งที่เราคุย่กันเหรอ
อ สิ่งนี้เพิ่งมีการคิดค้นไม่เกินห้าปีใช่หรือไม่
ไม่ครับมีเป็นร้อยปี
แสดงว่านานร้อยปีแล้วเหรอ
มากมากกว่าร้อยปีด้วย
ฮะ โอเคคำตอบกูเปลี่ยนแล้ว
เอาแล้ว
มากกว่าร้อยปีเลยเหรอ
ยากมากจะตอบก็ไม่ได้จะตอบก็ดูแบบ
มากมากกว่าร้อยปีแล้วห้องนี้ไม่มีด้วย
ไม่มีทางมีด้วย
มากกว่าร้อยปีแล้วมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
มีได้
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 มีได้กูเกลียดคำนี้ว่ะ
มีได้แล้วไม่มีในที่นี่ไม่มีทางมีกับที่นี่
ไม่มี
ไม่มี
ด้วยนะ
ทางมี
ทางมีเลยเหรอ เอ่อมันขนาดใหญ่กว่าห้องนี้ใช่หรือไม่
เออ
ถ้ามันขนาดใหญ่กว่าห้องมันจะมีในมือถือได้ไงวะ
จะเลยไปโทรศัพท์ได้
ไม่รู้ถามไปก่อนเนี่ยมันลังเลอะมันลังเลแสดงว่าอาจจะเป็นไปได้
ไม่มันมันจะบอกยังไงดีอ่ะ
มันยืดหยุ่นได้เหรอวะ
มันมันไม่ยืดหยุ่นได้มันถ้าตามตัวมันอ่ะมันไม่ใหญ่กว่าห้องนี้
ตาม แป๊บนึงนะตามตัวมัน
ตามตัวเหรอ
ตามตัวมันถ้าตามตัวมันมันไม่ใหญ่กว่าห้องนี้
เออ
ถ้ามันมันต้องมีแบบที่ใหญ่กว่าห้องนี้ด้วยวะ
ถ้าถ้าจบ จบรอบนี้จะใบ้นะจบรอบนี้จะใบ้นิดนึง
มัน มันมันมีมันมีใหญ่กว่าห้องนี้อ่ะพี่ถามดิเฮ้ยเชี่ย
กูถามอะไรอ่ะ
เออมันจะถามอะไรวะ
จบจบ
มันถามจะไม่ถามอะไรเลย
มันยากเกินอ่ะจบรอบนี้เดี๋ยวใบ้ให้
อ่ะพี่โด
ก็อดซิลล่าใช่ป่าวะ
นี่ตอบแล้วเหรอ
ก็อดซิลล่ามัน
เป็นของใช้เหรออยู่ในมือถือเหรอ
มันเป็นของใช้เหรอใครใช้ใครใช้ก็อดซิล
เออว่ะ
ใช้ทำอะไรวะ
ล่าทำอะไร
มันถูกใช้ในกลุ่มผู้ไม่หวังดีใช่หรือไม่
มีทั้งผู้ไม่หวังดีและผู้หวังดี
โอ้
เนี่ยมันกลางหมดเลยอ่ะยากนะเนี่ย
มันกะมันกลางมาก
มันกลางหมดเลยอ่ะ
สิ่งนี้จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้
จับต้องได้ครับ
จับต้องได้ด้วย
เฮ้ยตอบเลยไหมไม่ต้องใบ้ไหม
เอาไงเอาอยากอยากให้ยาวไหม
รอรออีกสักรอบหนึ่งก่อนอีก
เอออีกสักรอบหนึงก่อน
อ่ะอ่ะเราเดี๋ยวละโอเคบายบาย
สักรอบหนึ่งก่อน
จับต้องได้ด้วย
จับต้องได้ฮะ
จับต้องได้จับต้องได้
เอ่อมันมีส่วนประกอบของกระดาษไหม
เออ
เฮ้ยกูเกลียดความลังเลมันที่ไหน
มึงลังเล
ลงบนกระดาษ
ฮะ
ตอบหมึก
ผิดครับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอ
ถ้าตอบก่อนแล้วถามได้ไหม
ไม่ได้
เอ่อถามก่อนดิ
มันเป็นแร่ธาตุใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหเฮีย
โห
อันนี้พยายามไม่ลุ้นนะเพราะแม่งมันสโคปยากจริงพยายามเร็ว
ไม่ใช่แร่ธาตุด้วยเหรอ
พี่ตอบปะ
ฮะ
ตอบปะ
ตอบไปเถอะ
อ่ะตอบไปเผื่อถูก
ยูเรเนียมสองสามห้า
ๆก็ไม่ใช่แร่ธาตุ
มันไม่ใช่แร่ธาตุ
<laughs> ก็บอกอยู่ ที่ค้นมา
คิดค้นมามากกว่าร้อยปี
มากกว่าร้อยปี
ใช่ถ้าถ้าเอาแบบความเข้าใจเลยนะมากกว่าร้อยปีแน่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่จิ๋มกระป๋องละ ไม่กินเราคุยเรื่องนี้กันอะ
จับต้องได้ไม่มีทางมีในที่นี้
ๆเอาเอาเอาคำว่าไม่มีทางเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีแล้วกัน
อ๋อไม่จำเป็นต้องมี
ไม่จำเป็นต้องมีเหรอ
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงใช่หรือไม่
สูงไม่สูงอ่ะมันอยู่ที่การใช้งานเว้ย มันอยู่ที่การที่จะเอาไอเนี่ยไปใช้งาน
ไอ้เหี้ย ไม่ได้อะไรเลย
เยี่ย
อยู่ที่การเอาไปใช้งานเหรอ
เอออ่าอันนี้อันจบเรื่องนี้คือใบได้แล้วใช่ไหม
ตอนแรกถ้าแบบเออกะพอจะโขบได้ว่าไอ้เชี่ยแม่งถูกหรือแพงมันยังพอจำแนกของที่แบบ เซ็ตลงมาได้
เอ่อ
ขอคำถามที่มันแบบ
ไอสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กูตอบ
ครับ
นิวเคลียร์
ไม่ใช่ครับ
กูเพิ่งตอบยูเรเนียมสองสามห้า
เผื่อเผื่อมันเอาเป็นองค์รวมไงเออ
ไม่จำเป็น
มันมีสิ่งที่ต้องใช้กับมันอะอยู่บนร่างกายของคนใช่หรือไม่
นี่อันนี้ไปทางกระป๋องวะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเราบอกอย่างเดียวเลย
คือคนอะต้องใช้มันใช่ไหม
ใช่ใช่คนคนต้องทำให้มันเกิดขึ้น
ลายนิ้วมือ
ไม่ใช่ครับ
ร้อยปีอ่ะร้อยนิ้วมือมีร้อย
ลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือ
มีได้ไง
ลายนิ้วมือมันมีตั้งแต่เกิดมนุษย์แล้วเพื่อน
อ๋อกูไปทางสแกนไง
เออ
อ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ที่สแกนเหรอ
อ๋อ
สแกนลายนิ้วมือไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สแกนม่านตาเหรอ สแกนม่านตาก็ไม่น่าจะร้อยปีป่ะ
กี่นาทีแล้วอ่ะ
ที่เราพี่ลองถามกันนี่
ว่าสามชั่วโมงตอนนี้
สิ่งเนี้ย มีองค์ประกอบเกี่ยวกับชีวะใช่หรือไม่ แบบว่าพวก
เชี่ยแล้วเนี่ย
พวกเนื้อพวกอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
กระดาษน้ำไหม
กระดาษไม่นับ
อ่างั้นก็ไม่มีครับ
เฮ้ยกูว่าใช่แล้วล่ะ
ต้องลงกระดาษด้วยเหรอ
อะไรอะ
ขอตอบได้ไหมเออ
ครับ
บอกว่าไม่ได้ใบนะ
อ่ะเราเราใบก่อนใบก่อนเผื่อมันไม่ใช่
โอเคเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญกับการทหาร
โอ้การทหาร
อืม
เอ่อส่วนใหญ่ที่เราคุ้นตามันเป็นทรงกลมใช่หรือไม่
ทรงกลมหมอมีกลม
มีมีกลม
เอ่อ
มีกลม
ขอตอบ
ครับ
แสงโสมไม่มีอย่าตอบนะ
ไม่ไม่ไม่คนละกลม
<laughs>
มันลังเลอยู่สองอันน่ะ
ครับ
แผนที่อะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้แผนที่ง่ายไป
เหรอ
ในกระดาษด้วยเหรอใช้กับกระดาษ
มันใช้สำหรับอาคารใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เฮียไปทางนั้นได้ไงวะ
<laughs> ออกมาได้ไง
เป็นรังสีใช่ไหม
เออกำลังจะบอกว่ามัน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 เป็นการใช้ติดต่อสื่อสาร
อ่ะพี่ถามเลย
เฮ้ยคุณคุณเออติดต่อสื่อสารใช่ครับ
ใช่หรือไม่
เชี่ยพี่ตอบแล้วพี่ต้องตอบแล้ว
ใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้ว
วอกกี้ทอกกี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย สื่อสารไม่ใช่วอกกี้ทอกกี้ด้วย
มากกว่าร้อยปีเลยนะ
มากกว่าร้อย มากกว่าร้อยปี
โห
นกพิราบเชื่อกูนกพิราบ
มันไม่ใช่สัตว์ดิ อ๋อเอ่อมันมีสี่เหลี่ยมไหมมันมีทรงสี่เหลี่ยมไหม
เดี๋ยวก้มเดี๋ยวสี่เหลี่ยม
ทรงกลม
ถามก่อน
เฮ้ยใช่ไหมกูจะได้อะไรจากคำตอบอันนี้มันตอบมาเนี่ย
ทรงกลม
ถามไปก่อน
สี่เหลี่ยมก็มี
สี่เหลี่ยมก็มี
เนี่ยกูได้
มีได้มีได้
มีได้
นั่นคือคำถาม
เนี่ยแล้วกูได้อะไร
เอ่อไอจดหมายหรือเปล่า
ไม่ใช่จดหมายแต่ใช้เหมือนจดหมาย
ใช่เหมือนจดหมายอ่ะร้อยปี
ใช้สื่อสารนะมึง
ทุรเลขเหรอ
ไม่รู้ตอบดูดิ
อ้าว
ก็ยังไม่รู้เลย
เชี่ย มันเป็นคลื่นใช่หรือไม่
ใช้คลื่นในการส่ง
เดี๋ยวนะใช้คลื่น
เออ
เทคโนโลยีในการทหาร
เรือเรือ เรือ
no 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 นี่มากกว่าร้อยปี
เอ้ย
รหัสมอส
ถูกต้องครับผม
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยเนี่ยมาละ
เอ้ย
ไอ้
สุดว่ะโคตรโหดอ่ะคำถามจะโคตรโหดเลย
ไอ้เหี้ยโหดมาก
เชี่ย
เชี่ย
รหัส
โอเค
แต่ดีแต่ดีแต่ดี
มอส
พี่ไอหนึ่งแต้มพี่โดหนึ่งแต
อ่า
เอ้ะ
ม
ต่อไปใคร
เปิดมาคำถามแรกควรจะถามว่าอะไรวะ
ไม่รู้
มา
คนสั่งสิ่งของอะมีไหม
มีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เป็นสิ่งของใช่หรือไม่
สิ่งของอ่ะโอเคมันใช่สิ่งของ
เนี่ยเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
มันไม่ใช่สิ่งของมันคือสิ่งของ
ตะเกียบเข้าใจหมดเลย
มันคือสิ่งของมันคือสิ่งของ
มันคือสิ่งของเหรอมันอยู่ในห้องนี้ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ถ้าเป็นกับแก๊ปมันจะตอบว่าไม่มีทางอยู่
<laughs> ตอบกับกู
พี่จะเอารหัสมอสมาทำไมในห้องเนี้ย
กูหลงเลยนะ
เป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ ใช่หรือไม่
แค่ไหนเรียกว่าใหญ่มากเลย
เอ้า
คนแบกได้อะ
คนแบกได้
ถ้าคนแบกได้เรียกว่าเล็ก
คนเดียวนะ
จะแบกได้ได้ไหม งั้น
แต่แบกแดดอะได้
เอออันนี้ดีอันนี้เอาไว้
เอ่อถ้าคนเดียวอ่ะแบกไม่ได้
ใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันไหม
ใช่
มีล้อไหม
ไม่มี
อู้หลายคนก็แบกรถไม่ได้นะ
มอไซค์ไงมอไซค์
แบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ
มอไซค์
คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ใช่หรือไม่
ใช่
ตะกี้มีอะไรบ้างนะอยู่ในบ้านใช่ไหม
อ่ะไม่ได้อยู่ในบ้าน
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ไม่ได้อยู่ในบ้านแต่ว่าใช้ใน การดำรงชีวิต ใช้อำนวยความสะดวก
ใช้อำนวยความสะดวก
ไม่ยากไม่ยาก
ใช้สำหรับขึ้นลงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
มันกินได้ไหม
ของใช้เพื่อนของใช้
ของใช้กินไม่ได้
บางทีของใช้ก็กินได้
กูได้คำตอบอะไรจากคำถามแชมป์มั้งเนี่ย
กินไม่ได้อะกินไม่ได้อะ
กินไม่ได้กินไม่ได้
เออโอเคอย่างนั้นกูได้รู้ว่ากินไม่ได้เนาะ
กูเพิ่งรู้เนี่ยของใช้กิน
เออ
สิ่งของกินได้เนี่ยอุ้ยตีนดำอ่ะ
มันมีคนกินยัง
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่ ไม่แน่ใจเหรอ
มันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มัน ต้องทำงานด้วยไฟฟ้า
ในบ้านไม่มีด้วย
มัน
คือเครื่องใช้ไฟฟ้านี่มันคือในบ้านปะ
ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน
อ๋อคือเครื่องใช้ไฟฟ้าโอเคมันใช้ไฟฟ้าใช่
ใช้ไฟฟ้า
มันใช้ไฟฟ้า
มันมันคือเครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่ไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอ
แต่ไม่ได้อยู่ในบ้าน
แต่ไม่ได้อยู่ในบ้าน ใครบอกได้อะ
เทียนแรกเมื่อกี้กูถ่ายได้ได้ไงวะ
อ่ะมองกูไปมึงตามมึงไง
อ่ะตากูเหรอ่ะ
เออ เออ
อะไร
เออ
กูก็รอคนอื่นถาม ก๊อฟเคยใช้ไหม
กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยเฮ้ยจริงเห
เคย
เคยด้วย
รอ
กูเคยใช้อะไรบ้างอะชีวิตอะ
ถ้า ถ้าบอกเลยทุกคนเคยใช้
ทุกคนเคยใช้ด้วย
เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยเคยใช้หมด
ใช้ไฟฟ้าทุกคนเคยใช้ แม่งติดตรงที่หลายคนแบกได้
ถ้าเราเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เราเห็นเลยไหม
ส่วนใหญ่ จะไม่เห็นจะเห็นเป็นบางที่
เห็นบางที่
มันขึ้นต้นด้วยคำว่าเครื่องใช่หรือไม่
เออเอาว่า
ก็ใช้ไฟฟ้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
อ้าว
เอออ่าเป็นไง
เอา
เอ้ยเอ้ยดีว่ะ
คำถามกู
เอา
ดีว่ะ มันใช้สำหรับสื่อสารใช่หรือไม่
ไม่ใช่ เอ้ย
อ่ะ
เน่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 
ถ้าจะแปลว่ามันสื่อสารอ่ะเออมันสื่อสารด้วยตัวเองไม่นับเป็นเครื่องสื่อสารแล้วกัน
สื่อสารด้วยตัวเอง
สื่อสารด้วยตัวมันเองเหรอ
เออโคตรใบ้แบบใบ้สัสๆเลยตอนเนี้ย
ใบเฮียอะไรวะ
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหม
นานละไม่ใช่ไม่ใหม่ไม่
มากกว่าร้อยปีวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้คนดูรู้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
คนดูรู้คนดูรู้
เออ
คนดูรู้กับเราดูความแบบความอึ้งยึงอึ้งยึงของพวกเรานะฮะ
เหี้ยเอ้ย
โง่จริง
อะไรวะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าเสาใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เสาไฟฟ้า
จะทำท่าคิดทำไมวะ
เอามันเอ้ยเออก็เปรียบถามด้วย
ตอนนี้เรามีอะไรบ้างตอนนี้เรามี
กูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
หลายคนแบกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นว่าเครื่อง
ไม่ได้มีในบ้าน
ไม่ได้มีในบ้านและสื่อสารได้ด้วยตัวมันเองด้วย
อืม
มันใช้สำหรับซื้อของใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โอ้ my god
ฉันถามดิ กูคาดหวังอะไรได้บ้างเนี่ย
อย่าคาดหวังตัวผม ผมก็ไม่รู้ว่าไปถามเลยดิ คนทั่วไปซื้อได้ใช่หรือไม่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่มีคนทั่วไปจะซื้อตัวนี้ไม่ได้เลย
คนทั่วไปซื้อตัวนี้ไม่ได้เลยเหรอ
อืม
อ้าวถ้าเป็นคนทั่วไปที่เป็นอีลอนมัสก์อะ
อีลอนมัสก์ก็ซื้อสิ่งนี้ไม่ได้
เชี่ยไอ้นี่หลอกถามนี่
เขาตอบเองก็เลือกเขาแล้ว
มีไว้สำหรับองค์กรใช่หรือไม่
ไม่ได้มีไว้สำหรับองค์กรแต่องค์กรเป็นคนใช้สิ่งนี้
ซื้อได้ อ่ะ
เฮ้ย
ทนใช้สิ่งนี้
ผมว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะ
ทำอะไรเดีย
ทำให้เครื่องใช้แบตเตอรี่มันใช้แบตเตอรี่ไหม
เออใช้แบตเตอรี่ไหม ไม่น่านะเออ
ไม่ใช้ ใช้ไฟฟ้าเลย
ฟ้าแสดงมันต้องตั้งอยู่กับที่เว้ย
ใช้ไฟฟ้าเลย
ตั้งอยู่กับที่
เอ้ย
อ้าว
บางจุดก็ใช้
บางจุด
บางจุดก็ใช้แบตเตอรี่
ก็ใช้แบตเตอรี่
บางที่ก็ใช้แบตเตอรี่เหมือนกัน
เออคนแม่งสนุกอยู่คนเดียว
ทุกคน ทุกคน
คนคนถือให้สนุก
ทุกคนใช้เหรอ
คนถือมันรู้อะ
ทุกคนใช้เหรอ
ทุกคนต้องเคยใช้
ทุกคนต้องเคยใช้เหรอมันอยู่ในโรงพยาบาลไหม
ไม่
อ้าว
มันสัมผัสได้ไหม
ถ้าเอาถ้าเราเอามือเอื้อมไปแตะก็สัมผัสได้
มันก็อย่างนั้นวะ
ถ้าเราเอามือเอื้อมไปแตะแสดงว่าถ้าเราไม่เอามือเอื้อมไปแตะเราไม่มีทางสัมผัสมันได้
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
แบบเดินชนนะไม่ได้
เดินชนก็ได้สัมผัสมันได้
อ้าว
สัมผัสมันได้สัมผัสมันได้แล้วกันโอเคมันสัมผัสมันได้สัมผัสได้
อ๋อ
สัมผัสไม่ได้แล้วคนเราจะแบกมันได้ไง
สัมผัสได้ นึกว่าแบบนึกว่านึกว่าเอามือแบบสัมผัสคือการแตะไง
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าแบบเดินชนอะไรเงี้ยชนได้
เออ ข้ามไปเลยใช้บนอากาศใช่หรือไม่
ไม่ใช่
มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไหม ถามไปก่อนถามไปก่อน
สี่เหลี่ยมวงกลมไปแล้วนะฮะ
เออมันจะได้มีภาพในหัวบ้าง
สี่เหลี่ยม
เห็นไหม แต่กูเก่งนะ
แล้วมันได้อะไรอ่ะ
ถ้าถามถ้ามึงถามตอบว่าวงกลมไหมกูจะตอบว่าวงกลม
อ้าว
มันมีหลายอันอยู่ในนั้น ใบไหมเออ
เปิดจบรอบแชมป์แล้วใบหน่อยไป
ใบใบ
อ่ะจบแล้วแชมป์ใช่ไหม
จบแล้ว
เอ่อ
จบแล้ว
สโคปง่ายๆเลยนะอยู่บนถนน
อยู่บนถนนเหรอ
มันคืออะไรวะ
ขอตอบ
เอ้ยไม่ถามก่อนเหรอตอบเลยเหรอ
เฮ้ย
ตู้โทรศัพท์
ไม่ใช่
เสาไฟฟ้าก็ไม่ใช่ อยู่บนถนน แล้วแม่งเสือกสื่อสารได้ด้วยตัวเองไอ้เหี้ยอุปกรณ์ ฮะ
สายไฟเปล่า
สายไฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ตอบเองวะ แล้วกูก็เสียของกูอ่ะ
มีการถามตอบด้วยเอาแชมป์
มันมันมันใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
อยู่บนถนน
เออ
อยู่
อุปกรณ์ใช้แล้ว
มันมัน มันใหญ่กว่าคนใช่ไหม
ถามว่ามันมันมันใหญ่ไหมใช่มันมันจะสูงกว่าคนแล้ว มันขนาดมันสูงมันสูงกว่า
เฮ้ย ต้นคริสต์มาส ใช่ป่ะ
เฮียอยู่ถนน
โอ้
อยู่บนถนนทำไมวะ
ไม่รู้ว่ามันมีไฟประดับอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เอาจริงวะเนี่ย
ใบสัตว์แล้วจังหวะนี้
ตอบ
ครับ
อะไรอะ
หม้อแปลง
ไม่ใช่
อาจจะถูกก็ได้
กระสือกระสือ
มีไฟ
มันมีไฟด้วย
เรียกไฟฟ้าอยู่ในตัวสื่อสารด้วยตัวเอง
สื่อสารได้ด้วยนะ
เอาสื่อสารได้
เออ ใช้สำหรับ เติมอะไรบางอย่างใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ได้เติมด้วย
จะเติมยังไงหลายคนแบกได้อะ มันจะแบกปั๊มน้ำมันเหรอ
มัน มีสีเขียวไหม
เฮ้ย
ไม่รู้กูถามเลย
มี
เนี่ยเป็นไงกูเก่งปะล่ะ
มีสีเขียว
เดี๋ยวก็บอกมีสีแดงมีสีดำมีอะไรก็มีหมดอะ
มีสีเขียว มีสีเขียวร้อยปีเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ต้องตอบแล้วว่าบนถนนมีสีเขียวร้อยปี
กระสือกระสือ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบเหรอ
เดี๋ยวโง่
มีสีแดงใช่หรือไม่
เอ้าจะใบไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
คนเก่งเขาเขาไม่
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องการการใบ้หรอกมีสีแดง
เฮ้ย
ก็
ใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ย
สัญญาณไฟจราจร
ถูกแล้วครับ
จะบอกว่าไฟแดงเนี่ยมันมีมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีแล้ว
ใช่ไหม
เออ
นี่แบบเอ๊ะใช่ไหมวะเพราะว่าในหนังพวกสองสี่เก้าเก้าแม่งก็มีสัญญาณไฟฟ้าไฟอะไรอะไรเงี้ย
เฮีย จริงๆก็ไม่ยากนะทำไมเราไม่รู้วะ
เออจริงๆจริงๆไม่ยากนะถ้าพูดถึงอะ
เนี่ย บ่งสื่อสารด้วยตัวเองคือมึงหยุดมึงไปมึงรอสื่อสารด้วยตัวเอง
เราว่าเราน่าจะคิด เราคิดเยอะไป
เออ
อ๋อมันสื่อสารอย่างนี้
ใช้ไฟฟ้าไหมใช้แบตเตอรี่ไหมบางที่มีโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เออ
อ๋อ
คนคนเดียวแบกไม่ได้มึงแบกแบกเสาไอเสาไฟจราจรเองไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้เขาใช้เครนแบกไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เครนแบก
ก็คนเดียวคนเดียวแบกไม่ได้อยู่แล้วไงคือมึงถามว่าคนแบกได้ไหมอ่ะก็บอกคนเดียวแบกไม่ได้
โอ้ไปตีความผิดไปตีความว่าการสื่อสารนะมันคือสื่อสารจากอันนี้ไปกับอันอื่นอะไรเงี้ย
อืม อะไรใช้บนถนนทุกคนเคยใช้มึงต้องเจอไฟแดง
เออว่าเราคิดเยอะไป เราตอบอะไรโง่ๆบ้าง
คิดเยอะไปคิดเยอะมากเลยอะไปเจอรหัสมอสมาไง
เจอรหัสมอสแล้วเราเพี้ยนไปหมดเลยนี่
อันนี้ดูดูนานพอๆกับมอสเลย
มาได้ตรงที่อยู่บนถนนและมีสีเขียวนะ
เออใช่
ไฟจราจร
หาได้พี่โดอีกแล้วเหรอ
เอ ยินดีด้วย
ผม
เอ้ย
พี่โดสองหนึ่งพี่ไอหนึ่งแล้วว่ะ
อัจฉริยะเหรอ
ได้ละใครเริ่มถามฮะอ๋อแก๊ปใช่ไหม
ก็วะ เป็นคนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เป็นสถานที่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ่าเป็นสถานที่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เป็นเป็นสิ่งของ
ง่ายง่าย
ง่าย
หรือเปล่า
เออใช่ให้ว่าใช่ใช่สิ่งของ
เอ่อสิ่งนี้เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่หรือไม่
ใช่
ชีวิตประจำวัน
เอาอีกแล้วของใช้ไปอีกแล้ว
เฮ้ยง่าย
หนึ่งคนสามารถแบกได้ใช่หรือไม่
ใช่
ใช้สื่อสารหรือเปล่า
เอ่อโดยทั่วไปก็คงไม่ใช้สื่อสาร
ไปอีกแล้ว
โอ้ยเกลียดคำตอบอย่างนี้
เอ่อ
อ้าวก็ก็มันมันไปได้อ่ะมันไปสื่อสาร
ไปอีกแล้ว แต่แต่มันทำได้ปะถ้าโดยทั่วไปไม่ใช้แต่มันทำได้ปะ
มัน มันมันทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์ของมัน
สิ่งเนี้ยสามารถถือได้ด้วยมือเดียวใช่หรือไม่
ใช่ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ถือได้มือเดียว
อ้าว
อ่าถือมือเดียวได้
มันมันมันมีบางอันที่ต้องถือสองมืออยู่
ถือสองมือบางครั้งบางอัน ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ใช่ปะวะ
<laughs> มีการลังเล
ใช่ใช่ใช่
มีการลังเลทุกคน
ใช่ใช่
จะถามว่า มันมีที่ราคาหลักพันและหลักหมื่นใช่หรือไม่
โอ้มีทุกหลักหลักร้อยก็มี
อ้าว
เครื่องเล่นเกมพกพา
ไม่ใช่
กำลังจะตอบเลยเฮีย ใช้เป็น entertainment ได้ปะ
โอ้โห ไม่น่ามีใครเอาไปในเทนนะ มีแต่คนโรคจิตเท่านั้นไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย อุ้ยน่าสนใจว่ะคำตอบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อุ๊ย
คำตอบนี้น่าสนใจว่ะ
เดี๋ยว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 มันมัน
ไม่น่าสนใจ
เอา
มันเดี๋ยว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 
เอาเอาเอา
เอ้ยมันใช้ entertain ได้คนคนมันมีคนที่ใช้ entertain อยู่
โรคจิตด้วยซะ
เชื่อมัน
What
เรียบร้อยคุณถือไปแล้ว
ไม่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 โรคจิตด้วย
อ๋อกันดราม่ากันดราม่า
ไม่ใช่มันมันมีบางอาชีพที่ใช้อันเนี้ยเป็น entertain อยู่
อ๋อ
คนเดียวถือได้ด้วย
งง
ในชีวิตประจำวัน
ไป เหี้ยกว้างเหมือนกันเนี่ยง่าย
แล้วหลักร้อยก็มี
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
อยู่ในครัวใช่หรือไม่
มันอยู่ในนั้นก็ได้แต่ว่าคือมันมีอ่ะมันมีในครัวแต่ว่ามันไม่ได้ใช้สำหรับในครัว
อ๋อคือจะเอาไปวางก็ได้
แต่มันมีใน เอาไปวางก็ได้หรือว่าจะแต่งให้มันมีก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มีนะ กูกูตอบเลยกูว่าเอาเป็นว่ามีในครัวมี
มีในครัว
มีได้แต่แต่ไม่ได้อยู่ในนั้นเป็นหลัก
อ่าอ่า ถ้าถ้าถ้าคน
สรุปใครถามเนี่ยสรุปใครถามเนี่ย
ถ้าถ้าคน
เออขยายไงขยาย
ขยายขยาย
ถ้าห้องครัวของบ้านคนมีตังค์อะมี
โอ้ my god
เออเฮ้ยมันก็ใกล้แล้วนะ
ครัวบ้านคนมีตังค์
ใกล้อะไรวะ
ใกล้แล้วนะ
ไปดูครัวบ้านกูมันมีของเป็นร้อยอย่าง
ไกลตัวมาก
ใกล้ตัวด้วย
เฮ้ยรู้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ใกล้ตัว
เป็นเครื่องใช้ ไอ้เหี้ยเป็นเครื่องใช้ในบ้าน
ใช้ในบ้าน แต่ข้างนอกก็มีนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ข้างนอกก็มี
มีแต่นะ
ก็ก็ก็มันมีแต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่า
เอ้ยไม่ต้องแต่งก็ได้มึงตอบจบแล้ว
อ่ะเอาเป็นว่าใช้ในบ้านอ่าโอเคใช้ในบ้านใช้ในบ้าน
ใช้ให้แสงสว่างใช่หรือไม่
ใช่
หลอดไฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
แสงสว่าง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
คุณรีบตอบคุณรีบตอบคุณรีบตอบ
ให้แสงสว่างอุ้ย
ให้แต่สว่างมันมีไม่กี่อย่างหรอก
ไอ้เหี้ยกูโดนขโมยแน่เลย
สิ่งนี้ให้ความร้อนใช่หรือไม่
ปัจจัยหลักมันให้แสงสว่าง
เชี่ย
อะไรวะ
เออ
ให้แสงสว่างซะด้วย
ให้แสงสว่าง
ตอบป่ะคุณจะตอบว่า
จะตอบปะ
พี่โดแม่งได้ได้เลยวะ
พี่โดได้แล้วว่าจบที่พี่โด
ในครัวก็มี
ในครัวก็มี
ให้แสงสว่าง
ถ้าครัวใหญ่หน่อยนะ
ให้แสงสว่างเป็นหลักด้วย
ถ้าครัวใหญ่หน่อยด้วยนะ
ถ้าครัวครัวคนรวยอ่ะครัวคนรวย
คันปากคันปากคันปาก
ครัวคนรวยมันควรจะมี
คันปากคันปาก
ไอ้เหี้ยกูว่ากูได้แล้ว
อะไรวะยังไม่ให้ไปถึงพี่โดหรอก
มันมัน
ยังเสียงที่กูนั่นแหละไม่ให้ไป
เร็วเร็ว
มันรู้แล้วไม่ให้ไป เย้ยพี่โดไม่เก่งจังวะ ต่อไปเดี๋ยวอ่ะมาข้ามแล้วกันคิดไม่ออกว่ะ
อ้าวไม่ตอบด้วยเหรอ
ไม่ตอบไม่ตอบคิดไม่ออก
เหมือนจะง่ายนะ
มันจะง่ายนะ
พี่ถามก่อนว่าพี่จะตอบเลย
ส่วนใหญ่เราเห็นในผับใช่หรือไม่
อ่ามันมีหลายรูปแบบแต่ในผับก็มีแต่มันมีหลายรูปแบบนะ
ตอบ
ตอบว่า
chandelier
ไม่ใช่
เอ้ยเหี้ย
อุ้ย
อ้าวแล้วกู
แต่บอกเลยว่า
เอาแล
แล้วกูไป้
ว
ใกล้ใกล้อันเนี้ยใกล้ที่สุดแล้ว
ไงเนี่ย มีทั้งตั้งพื้นและติดผนังใช่ไหม
ใช่
โคมไฟใช่ไหม
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยใช้โคมไฟ
โคมไฟ
อ้าวไม่มีใครดีใจกูเลยเฮีย
เย
ไม่
้
โคเกีย
ไอ้สัตว์จบเกมซะดี
กำลังกำลังคิด โอ้โคมไฟเนี่ยกะ
คือแบบ
ใกล้ตัวมากเลยอะ
คือเออ คือพูดว่าแบบปัจจัยหลักคือให้แสงไงมันปัจจัยหลักอะไปได้แล้ว
โอเค
มันกว้างจริง
แต่สนุกแต่สนุก
ก็
เออ
โอเคสรุปคะแนนพี่โด
ทำไมกูไม่ติดตรงที่
แล้วสรุปคะแนนไหม
พี่โด สองไอ้ก๊อฟคนละหนึ่ง
สอง
เออผม
แชมป์ศูนย์
แชมป์
ศูนย์ ยากยาก แต่สนุกนะ
ยาก
เออทำไมกูไม่ติดตรงที่ว่ามันมีตั้งแต่หลักร้อยวะ chandelier หลักร้อยมันจะหาไม่ได้
อืมน่าจะหาไม่ได้
อืม
ชอบอันไหนสุดชอบอันไหนสุด
รหัสมอสกูที่สุดละ
เออรหัสมอสยาก
อ่ะ อันนั้นน่าจะอันเกียรติปะ
มันที่สุดของทุกอย่างแล้วนะ
มัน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 ดูแบบโหทายยาก
เชี่ย มันดูไกลตัว
มันดูไกลตัวแล้วแล้ว
เออ มันสโคปยากเนาะ
เออ scope ยาก scope ยาก
มันมันมันพลิกเกมกูเลยนะเพราะหลังจากอันนั้นกูกูแบงค์ไปเลยอ่ะกูไม่รู้แล้วหลังจากนี้คือจะเป็นที่อะไรได้อะไม่รู้
แล้วบางทีแบบว่ามันทำให้ให้จริงเราควรไม่คิดน้อยเดียวเว้ย
เออ
แล้วกลายเป็นคิดเยอะเฉยเลย
เออเออได้มันจะคิดลึกขึ้น
เหมือนตอนแรกไง ทำเนียบขาวมาแบบชิวๆเลย
เอออยู่ทำเนียบขาวมาชิวเลย
โอเคงั้นก็ประมาณนี้พี่โดชนะ
พี่โดชนะโอชนะได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไรก็อ่า
ไม่ได้อะไร
ได้ก็ก็ดีใจด้วย
ได้ได้ตบมือได้ตบมือ
เย้ก็ถือว่าเป็นคนที่
แค่นั้นแหละ
เก่ง
เก่งในแง่ของการสืบสวนสอบสวน
ใช่
ถ้าใครที่ชอบแนวนี้อีกก็ฝากติดตามพวกเราได้ที่ YOUTOPIA นะครับผมหรืออยากให้เล่นเกมอันไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเผื่อเพื่อนๆมีแบบว่าทางบ้านมีความคิดว่าเฮ้ยอยากให้ลองไอ้พวกเนี้ยไอ้แก๊งสามสี่ห้าคนเนี่ยเล่นเกมอันนี้ดูดิกูอยากเห็นความโง่ของมันอะไรเงี้ยก็
ใช่
อืม
คอมเมนต์ได้นะครับ
ยังเห็นไม่พออีกเหรอ ขอโทษ
โง่จัดเลยคลิปเนี้ยโอเค
โอ้ยมีอีกหลายเกมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ก็ ติดตามทุกคนหรือว่าช่องทางอะไรก็ตามนี้เลยเดี๋ยวใส่ไว้ให้
นิ่ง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 
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันไปครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ